มา มา นั่งลง นั่งลง นั่ง ขอ ขอ มันมีขนมอ่ะ ขอมือหน่อย ขออีกข้าง เก่งมาก พอแล้ว แม่ให้แล้ว แบบนี้กินง่ายนะลูกเนาะ อุ๊ย ขอโทษ ใครเอาไป ตองหรือเปล่า เพราะตองนอนอยู่ร่องน้ำ เห็นไหมล่ะ แตกมา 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 เก่ง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อุ๊ย หล่นอีกแล้วอ่ะ เจ๊ ทำไมมันหล่นอะลูก อุ๊บอุ๊บอุ๊บ หนูก็ไม่กล้าจับ ไป ไป ไปหลังบ้านไป รองเท้าแม่หายอีกแล้ว เอ้า ตังตัง อ่ะ เท้าแม่หาย แต่ว่าอยู่ในร่องน้ำ ไม่รู้ตัวไหนคาบไป แต่ตัวที่คิดว่าคาบก็คือตัวนี้ เพราะว่านอนอยู่ในร่องน้ำ เฮ้ย อะไรลูก อย่าไปทำเขา ตัวอะไรไม่รู้ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ ตังตังอย่าไปยุ่งกับเขา ทำไงอ่ะ เขี่ยเขา ตังตังเขี่ยเขาเร็ว เขาคือตัวอะไร เออ เออ เขาเป็นอะไรอ่ะ เออ เออ โอ้ ช่วยเขาได้ไหมเนี่ย ไปค่ะ อร่อยไหม หรือว่าชอบเป็นแท่ง เอ้า ทำไมต้องเอาลงพื้นก่อนอะ ตังตังไม่กินนะ ตังตัง ตังตังทำไมไม่กิน เฮ้ย ถุงเงิน ถุงเงินกินนะ กินไหม อ่ะ ถุงเท้าเน่า ถุงเท้าเน่า มันคือถุงเท้าเน่าอ่ะ มันคือถุงเท้าเน่า เอ้า ทำไมอ่ะลูก อันนี้กินไหมเนี่ย ตัวเน่าเหมือนกัน ชิมก่อน เอ้า มากินอันสุดท้ายเนี่ยนะ ตังตัง เฟิร์นไม่เอาออกมาแล้วนะ เฟิร์นจะไปล้างมือแล้ว สกปรกเพราะตองทำเนี่ย <laughs> ตังตังก็สกปรก ดูดิ ไปทำอะไรมาไม่รู้อ่ะ ไปคลุกอะไรมาไปเรื่อยไปเปื่อย เดี๋ยวโดนแน่ โดนอาบน้ำแน่ ปิ๊บปิ๊บ บ๊ายบาย จุบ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  มาไล่แมงวัน มาไล่แมงวัน จุบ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  บ๊ายบาย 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 เอา แม่สาวเช็ดให้แล้วนี่ บ๊ายบาย